เอ้าข้างนี้แล้วเลยติ
มันมีหยังก็เลยใส่ขึ้น
คันว่ามีหยังแม่ก็ใส่ขึ้นแหล้ว
เจ้าหมุนน็อตแน่นซื่อๆติ
เออ
เออลองอัดมันมัดกันแน่นได้ละอัดลงไปแล้ว
น็อตมันก็บ่ให้บ่นี่แม่มันก็เหยียบก็บ่ไป
อัด อัดมาสั่นก็ยังบ่เดี๋ยวลบมันก่อน
อันนี้อันนี้แล้วเลยติ
บ่เขาก็สิเบิ่งทาง
อิหยังวะ
แต่เขาฟังหาสองมันดังอยู่ฝั่งพุ่นเด้เนาะ
แม่น
มันก็จังลั่นแป่งๆอยู่ใส่
เอาถ้าเจ้าเอาออกบ่เห็นก็ สร้างมันเถอะบัดนี้
ให้มันล้อหน้าแล่นก่อนรถเด้อล้อหลังแล่นไป ก่อนหน้ารถ
บ่มันลั่นอันใน
ได้แหลกบ่
บ่รู้ว่ะแต่แลกหัวก็คือบ่มีน้ำออกกันบ่ซั่น
อืม แต่ว่าฟังมันเสียงมันอยู่ข้างหลังนี่บ่ได้แหลกมันอยู่ข้างหน้าเด้แต่เสียงมันสิลั่นอยู่อยู่หลังๆหล่อ
แม่น
เอ๊ะแบบ
โยอันนี้มันอีหยังควรเนี่ย ออกมา
บ่รู้ว่ะ
อ่า
ห้อยอิหยังคือเป็นจังซี่
จังหวะ
ห้อยมาสิมาสิมาสิ นี่มีแต่ห้อยแมวเด้นี่เป็นจุดๆๆอยู่เนี่ย
แมวก็เริ่มหลายแถวนี่
เนี่ยมันเก่าจังไดบุหมุนหมดเบิ่งเนี่ย
โอ้นี่ติแม่นบ่
แม่น
ไม่ถลอกปอกเปิกแมวเลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยง
เนี่ยบ่ดังเด้อ
มันเก่าแล้วมันกระโดดขึ้นรถ
ของเฮาเสียหายเบิด
ไม่รู้จะพูดยังไง
มันดังเด้อบัดนี้
หือ
ให้ข่อยโยกเบิ่งเบิ่งบ่
เอายกยกฟังคุณกันนะ
เอาโยกมาเถอะ
ยกยกฟังคุณบ่
เออเขาสิโยกเบิ่งมันสิดังบ่ คือเศร้าวะ
มันรถมันลอยอยู่ว่าปกติมันก็เป็นรถอยู่แล้ว
ว่าปกติเฮาโยกมันดังเอกๆทีเลย
แล้วเอาน้ำมันใส่บ้างไหม เสียงอีหยังสะท้อนแตกๆเสียงอีหยังว่างน่ะแปลกๆโอ้เป็นเฮ็ดอีหยัง
ฮะ ใส่
นั่น เจ้าตดอยู่
ก็พี่ ถอดเบิ่งอยู่
ไหนก็ได้ถอดแล้วก็ถอดไปเถอะ
เบิ่งจังหน่อยเนาะ เบิ่งลูกหมากห้าลูกหมากมันนี่ บ่แน่น
แม่น ตรวจสภาพไป
มุนน็อตนี่ไฟแนนซ์บ่น่ะ
แน่น
มันแล่นๆไปรอหลังแซงรอหน้านี่
ล้อหน้าแซงไปตั้งหน้า
เบอร์สิบสองหนึ่ง อัดแห้งกับสิขาด อยู่ งานนั่นแหละ
สามร้อยยี่สิบบาทนั่นละ สร้างหาบ่เห็น
มีเห็นขั้นหนึ่งอ่ะ แล่นไปน็อตหลุดบ่ได้ขัน โอ้ข้อยก็ข้อยก็ว่ามันเราขันเนาะ แล้วก็แล้วว่าเราฟ้าว ตอนเดียวรถหลุดซอยแล้วว่าเราฟ้าวเราเลย แล้วว่าเราฟ้าวเดี๋ยวข่อยซอย
อันนี้บ่ทันได้คันดีเด้เนี่ย
ไป
ข้างนอกนี่
แล้วว่าเราฟ้าวเราสิไปขึ้นของอยู่นนท์เราก็เลยว่าซอย
เออ
โอ้เดี๋ยวเราสิ
เดี๋ยวข่อยซอยเฮ็ด
เดี๋ยวจังอันนี้ จังเอาอันนั่นเฮ็ดอีกเที่ยหนึ่ง
ถ้าว่าเราสิซอยข่อยเฮ็ดเนาะเราฟ้าวสิไปขึ้นของรถลูกชายเรา
จังคันอีกรอบ
อืม
ข่อยก็ เราซื้อลูกหมากไม่ข่อยเปลี่ยนนี่แหละ แล้วก็เฮ็ดคางคุณแล้วก็เฮ็ดคางคุณเนาะ
เราเฮ็ดบ่ถูกติ
เราถืออยู่แต่เราเราเราค่าน็อตไว้ซื้อเราประกันแน่นเนาะประกันนึกว่าเราขันแล้วนะ
รถติเราได้ให้เจ้า
เออเออเราขายไปว่าข่อยบ่ได้ขันลูกหมากบ่
สร้างก็ว่าแต่เจ้าเฮ็ดแล้วแล้วมันติ
เออ บ่ให้ข่อยเฮ็ดผู้เดียวนะเราว่าเดี๋ยวข่อยซอยเฮ็ดเดี๋ยวข่อยเฮ็ดข้างนี้ว่าซั่น เราก็ลื้อ
เฮ็ดแล้วพากันลืมติบาด
ลื้อลื้อข่อย
ผู้หนึ่งก็ว่าผู้หนึ่งเฮ็ดแล้วติ
เออข่อยก็นึกว่าเราขันแล้วตอนนั้นตอนนี้เราหลุด
อืม
ข่อยก็ว่าเราซอยเฮ็ดข่อยก็ว่าเอ้าที่เราเฮ็ดข้างคนเราสิได้เร็วขึ้น เรียนไปว่าน็อตหลุดบ่ได้ขันเอ้า
จั่งซี้แหล้วผู้หนึ่งก็ว่าผู้หนึ่งเฮ็ดแล้วก็เลยบ่มีผู้ใดบ่เฮ็ดก็เลยลืมน่ะ
แม่น อ๋อข่อยว่ามันจะขันแล้วข่อยก็ว่าเดี๋ยวสังเกต
ถ้าข่อย ข่อยอัน วิเคราะห์เด้อกำมล
เอ้า
ข่อยว่าอั่น เกี่ยวกับลูกยาง ที่มันดัง
แน่นเรื่องอย่างขนาดลังขั้นบูนแตกมันยังบ่ดังเลย
อืม
ขนาดเฮาโยกขึ้นกุกกักกุกกักมันยังบ่ดัง
ลูกยางแต่ละจุดที่สิแม่นอาจสิ ไม่ได้ดังแก๊กแก๊กแก๊ก
มันลั่นคือเหล็กเคาะกันเห็นไหม
อืม
เนี่ย เสียงมันบ่ได้ดังอุ๊ยนี่อะไร เนี่ยมันดังสิ มันเป็นสีเลย
แต่มนเริ่มเป็นขี้มูกแล้ว
ว่าเราเป็นแต่โดนแล้ว
แต่มนตัวข่อยตีจะต้มข่อยตีว่างาน
เนี่ย
ยังเป็นขี้มูกเป็นแต่
เอา
ว่าแล้วว่าเป็นข่อยมาจามมาใส่แต่มนยองแย่แย่แค่
บ่เป็นหยังดอกหมู่ข่อยเป็นหมดเฮียนแล้ว
มาเป็นกินเบียร์มาขึ้นนั่นแหละ
หมู่ข่อยก็เป็นหัวกระเซ้านี่นี่ เป็นวัดเวิดเฮียน มีสองคนหนึ่งก็เป็น
ร้านเอ้ร้านร้าน ร้านนิดหน่อยยังติดนะมันยังเป็นเนาะ
ว่ามันเด็กน้อยเนาะหาเว้า
แล้วว่ามันติดจากไอ้ต่อเนี่ยเลยเหรอวะ
ใส่บักต่อ
เออ
บักต่อมาขึ้นมันบ่กินเหล้าดิ
มันบ่สบาย
ตัวเตี้ยนี่เหล้าขาวบ่ มีพลาดบักต่อ
โอ้มันกินเป็นตะยาน จวบจวบเลยขวดน้อยแป๊บเดียว
แม่น
เอาเปลือย
เมียมันบ่ได้ติ
นี่ใหม่บ่
จากเมียคนไหนแล้วตัวเมียอยู่ไสยภูมิเนี่ย
เริ่มมา อันนี้ใหม่ นี่แหละอยู่ไหนว่าอยู่ปลายจีนเอาอยู่ใส่พุ่มต่อกันในเฟซนี่แหละ ต่อกันในในเฟซนี่แหละ
เมียของต่อ
ต่อกันในโทรศัพท์นี่แหละ
เอาตะมนเจ้าปิดซะแล้วนี่ยังเนี่ย
มันเป็นสิ่งเนี้ย
เจ้าอยากอายเพิ่นเดียว ว่าช่างทำอะไรวะก็ส่องก็ไปหาก็ถ่ายคลิปเนาะ
อังสินสิละดีแล้วมันบ่รบกวน
มันก็เป็นส่วนตัวเดียว
เป็นส่วนตัวตัว
ก็แน่นอยู่ด้วยล่ะลูกหมาก นี่ก็ยังใหม่ๆอยู่ต้น
โอ้ยก็เปลี่ยนไปจากเจ้านี่แหละ
ข้างล่างก็
มีแต่ฝีมือสร้างมนต์นั่นนี่
ข้างล่างก็ไม่ใหม่อยู่ด้วยล่ะ
ผมไปเฮ็ดจังไดจักเที่ยดอก
เนี่ยดุบดับดุบดับอยู่ โอ้ย
ดังบ่บ่แอกบ่เอิกเลยติ
บ่ได้หรอเดี๋ยวไปปิดลมกัน ลูกยางมันบ่น่าสิดังนะลูกยางมัน
สิแดดลมไปยังม้วน บ่มาตรฐานเลยเจ้านี่
ลมหัวที่หมด
ความร่วมของมันก็สองส่วนมันเป็นแม่
บ่รู้ว่าสิเซาบ่ครับ ถ้าบ่เซาก็เซาเฮ็ด
ใส่บอกไฟฟ้าเนาะ บอกไฟฟ้าก็บ่ค่อยดี
ดังย้อนหยังก็บ่รู้
เพื่อนั้นเขาเขาเฮ็ดอยู่ร้านยางพันร้านแล้วไปวันหอดปากซอยล้อหลุด นั่นนำมาแม่แรงไปยิงมาอีก แล้วบอกลมยิงบ่เนี่ย นี่นะเสียงโคม
ดังบ่
มันก็เด้งดีนะ
บ่มีหยัง บ่มีหยังดัง หลวมบ่
บ่หลวมนะมันก็เด้งนะลูกยาง เด้งดึงเด้งดึง ถ้าลูกยางมันขาดนี่มันต้อง บ่เด้งกลับ
แก๊กๆเลยติ
อืม
โซกแตกบ่ก็บ่แตกนี่เนาะ
โอ้ยมันอยู่ซื่อๆมันเป็นเฉพาะเลี้ยว
เนี่ย บ่ก้านโซกแหม
นี่บ่
เออก้านใน
บ้าคันเฮาขยมมันต้องดังกุกแก๊กกุกแก๊กอะ
แยกบ่
คันเฮาขึ้นลงโซ่
บ่บ่มีเสียง ถ้าบ่นั่นก็นั่นแหล้ว ลูกยางเออ
นี่บ่ โอ้บ่ดอกก็ยังบ่ค่อยเสียดอก
เบิ่งลูกยาง
จังใดมันก็มีมีลูกยางมันมันบ่น่าดังมันมันคือเหล็กสีเหล็กแล้วเสียงมันสิดังกว่าจังซี่แหม
ลูกยาง
จังซี่ จังซี่ จังซี่
เอาหมุนน็อตขึ้นเขาแล้วก็ หาบ่เห็นไหม
ได้ละลูกยางมันอยู่หม้องใดเบิ่งบ่
นี่เด้อ
มันอยู่ทางใน
เพราะคันลูกยางมันเสียเขากดจังซี่มัน มันก็ลงแล้ว ก็เด้งดีเลย ปกติมันต้องบ่เด้งนะคันลูกยางมันเสีย
หมุนน็อตเขาอีกก็พอแล้ว
นี่บ่
สถานน้ำตัวนี้ถึง เออส่งๆอยู่ อันนี้คือลือแล้วของมันนั่น
ถ้าอัดแต่ละบีสิ
ครับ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 
เออ
เออเออนี่จังซี่ล่ะตึกตึกตึก
เครื่องอะไรยังสีร่องเลย
อืม
ก็มีตัวหนีถอนได้หรอ
มันรวมสิมันจะดังแก๊กๆ
ตัวนี้วะ เป็นแม่นว่าตอนเขาโยกหล่อ โยกหล่อ กึกกักกึกกัก ก็บ่น่าสิเด้งตัวนี้นะ ตัวนี้ต้องตกหลุมมันก็สิดัง
ข้อยว่า
ตัวนี้ผมจะคิดว่าตัวนี้บ่
เบรกยามเบรกมันดังอีกอีกแม่ล้อนี่ ล้ออื่นบ่ดังเดะ ยามเบรกมันดังอีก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 
มันเปิดมันหลวม เลี้ยวสุดเวลาเลี้ยวสุดบ่
อืม
เลี้ยวสุดหลายอันนี้มัน มันบิดโตมานำบ่
เกี่ยวอยู่ที่บิดโต อืม ใกล้เคียงอยู่นี่ ลั่นแก๊กแก๊กแก๊ก
สรุปแล้วคาลิเปอร์เบรกบ่ คาลิเปอร์เบรกเบรกเอ้า
เฮ็ดจั่งใดวะ มีวิธีแก้ไขบ่เนี่ย
มีแล้วนอกจากซื้อสลักนี่ไหม
อ๋อ
สลักมันนี่นะ สลักสองตัว
ไปถอดของไผมาก่อนได้บ่
มันก็น็อตมาน็อตมาจากบาทเอง น็อตธรรมดา
ฮะ จักมันเซาเฮ็ดแล้วมั้ง
บ่ค่อยมีงานคือแต่ก่อนแล้วอ่ะ ลูกน้องก็จ้างเป็นลังมือ ตัวมีงานก็จังจ้าง หมอนั่นก็หมอนั่นก็เลยเป็นย่ามนะเป็นย่ามอยู่ตึกนะครับ
บ่ค่อย อืม บ่ค่อยเห็นเพิ่นเปิดเฮ็ดแหมเพิ่นปิดตลอด
บ่มีงานคือแต่ก่อน จักสิซอยจังไหนจักสิ หั่นจังไหนเนาะ แล้วเรา ก่อไฟย่างเนี่ยนะขนาดที่ กินกับเทเดียวอย่างเดียว
เสร็จเรียบร้อย หาบ่เห็นแต่ว่าเปลี่ยนอันสลักอิหยังก่อ
เดี๋ยวลองเลี้ยวเบิ่งเนี่ย
สลัก แคลิปเปอร์เบรก มันหลวมๆจักหน่อย ไปซื้อตัว
ก็ได้
ตัวตัวใหม่มาเปลี่ยน
อันละ สามล้าน
นี่ครับตัวนี้ สลักแคลิเปอร์เบรก
สมัครอ่ะ
ตัวตัวนี้อ่ะ
สามล้านวิวก็สิได้อยู่เด้
ย่ามโยกโยกอยู่มันค้อนจังน้อยมันหลวมไปซื้อตัวใหม่มามันแน่นพอดี
เหรียญ
แต่ก็บ่รู้คือกันว่ามันดังย้อนหยัง หาบ่เห็น ถ้าดังอีกก็พอแค่นี้ครับ
ดังก็พอแค่นี้
ถ้าดังอีกก็พอแค่นี้แหละเศร้าเฮ็ดแล้ว
ฮะ เอ๊ะมันก็ค่อยๆลั่นขึ้นมาเรื่อยๆ
หา หาบ่เห็นไหม หาไม่เจอ
บ่กล้าเสี่ยงกับไปนอนใต้ท้องหรอกครับผู้หนึ่งขับนะ
หาบ่
เหยียบกันอีกแต่ซ้ำนี่ก็ยังสิเหยียบกันอยู่ผู้หนึ่งอยู่ในรถ
เออ
อยู่ในรถผู้หนึ่ง ยกเบิ่ง นี่ล่ะลองเลี้ยวเบิ่งนี่คอยหยอดน้ำมันใน นกพะโย
ย่านี่เราพาลูกเราไปใส่ซุมื้อซุมื้อ ยามนั้นก็ย่างกลับมาช่วงบ่ายๆเราไปเฮ็ดงานติ
ขึ้นมา
ไอ้
นี่แม่ยายนี่แม่
งานคุณมีได้บ่ละเนี่ย
เราอุ้มลูกเราย่างไปซุมื้อซุมื้อ
นี่ช่วงเที่ยงว่ะ
ช่วงนี้แล้วก็สิกลับขึ้นมานี่จักหน่อยแล้วก็ขึ้นมาบ่แม่นจักหน่อยนี่แล้วสิขึ้นมาเออ
แม่น ยามแลงเรากลับไปคือทางพุ่นแม่ ติ
กลับมากับลูกอีกบ่
แม่น ซื้อแนวกินติ
จังสิซุมื้อ ทุกมื้อ
วันไปหาผัวบ่ผัวออกผัวพักเที่ยง
โอ้ยพักเที่ยงมันบ่ายโมงเลยเนี่ย
แล้วอยู่สิซุมื้อเดี๋ยวจักหน่อยแล้วก็ขึ้นมา
มันสิฮู้ไป แม่นบ่น้อเนาะ
รูป
บ่อยากจะเชื่อเลย
น้ำมันเนี่ยที่เจ้าไทยออกเขาไม่ใส่หม้อใส่ก่อนได้ดิ
น้ำมันหยัง
น้ำมันเครื่องมือนั่นที่ว่าเติมเกินน่ะ
มันเคียง
เอาใส่กัน
ใส่ได้อยู่ติ
จักแล้วก็ไทยออกกัน ใส่เลยประหยัด
ไปเทื่อ
มันเคียงรถใหญ่ก็มอไซค์เนาะ
ประหยัดเนาะ
เออเฮ็ด
รู้อยู่ว่าประหยัด
แต่ว่าสะดุดควันดำป่ะดิ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดลูก
ควันดำ
เอามาลองเบิ่ง
ลองดูไหม เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาดูไหม
เอาอยู่มาถือ
ข้อยก็ลืมว่างนั่นลืมมัน
อันนี้ไล่สดป่ะ
ยกเบิ่งหน้าคนบ่ถ่ายคลิปไว้
ให้เจ้าซื้ออันนี้มานะ
เดี๋ยวให้เจ้าโกงก่อน
อาเจ้าโกงก่อน
ยับจังเลย
กุญแจรถอยู่หน้ามอไซค์นั่น
นี่จะลองเดินหน้าถอยหลังเบิ่งครับ
เอิ้นเราอาจารย์ที่แหละมันขึ้นโอ้ครับอาจารย์
มันสิดังบ่ มันถึกแดด
อาจารย์ใส่
อาจารย์สอนเรื่องการสิมี มีเมียสิมีโคข้องมันต้องเฮ็ดโตแบบใดมันต้องเฮ็ดโตแบบใด
เอาอีกแล้วมาเว้าในคลิปอีกแล้ว
เฮ้ยแม่นอีหลีอยู่บ่นี่เขาไปได้คลิปอยู่โอ้โหตาย
เออ
ว่าจะของอีกนะรถ
จังหวะ แต่ว่าอยากเป็นดังสาดสะสะ
เอากันนะ
นั่น
ถอยกันนะ
เป็นคือเก่า อืม ดัง
เอากันนะ
ดัง
ดังแหลก
อ่า
ขึ้นรอนิดนึงมันดังพอขึ้นรอหน่อยนึง พอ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 นิดเดียวนิดเดียว คันพ่อเลี้ยวสุดนะแม่คันพ่อเลี้ยวสุดบันได อย่างมันเป็นอะไรเจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อ ก็ดังอยู่
ดัง หาบ่เจอ
ดังอยู่แต่ว่าดังเบาลงอยู่ แต่ได้ยินว่าสัตว์ในรถได้ยินว่า เออ
น่ะน่ะ แป๊กแป๊กแป๊ก น่ะ
ว่ามันคือดังถ่ายบ่วะ
มันก็ดังคือเก่ามันน่ะดังอยู่นี่ล่ะ
เนาะ
ดังอยู่นี่ล่ะ รอนาน
เอาไหมกันอ่ะ
นี่ดังอยู่รอนี่ล่ะ
เดินหน้ากันนะเดินหน้า บ่ดัง
หน้ายามถอยมันดัง
มันดังอยู่ข้างหลังบ่แม่นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนอนไปข้างหลังกันนะเพราะว่ามันดังอยู่ข้างหลัง ดังแหนบวะ ดังแหนบบ่วะ
ดับเครื่องไว้ก่อน
เป็นยังไงที่มัน มันคือที่มียางเนี่ย
ยังดังอยู่คือเก่าครับ แก๊ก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 อยู่
นี่ล่ะอยู่ล้อหน้า
ไม่รู้ดัง
ช่วง
โอ้โหดังอยู่ไส
ช่วงกลับแต๊กแต๊กแต๊ก
สร้างมันเถอะ แล้วแต่มันสิดัง รอแน่นก็พอแล้วเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องอิ๋ว Channel สวัสดีครับ
มันแม่นมัน